คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ เพราะสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เรามาเช็คกันสักหน่อยค่ะว่าพลังใจยังไหวกันอยู่หรือเปล่าที่ CMU MINDS ศูนย์ให้บริการด้านสุขภาพจิตสำหรับนักศึกษาและบุคลากร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้วยแบบทดสอบทางจิตวิทยา การให้บริการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นอีกพื้นที่ที่คอยช่วยเหลือแบ่งเบาเรื่องราวในใจค่ะ CMU MINDS หรือว่า CMU Mental Health Center นะคะ ก็เป็นศูนย์ดูแลและให้บริการด้านสุขภาพจิตแก่นักศึกษา และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีเครื่องมือประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นนะคะ ได้แก่แบบวัดพลังใจ แบบประเมินความเครียด แบบสำรวจตนเอง ช่วยคัดกรองความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิต เพื่อที่จะเข้ารับบริการการให้คำปรึกษากับนักจิตวิทยาโดยตรง ท่ามกลางสภาวะสังคมและการแบกรับเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันค่ะ การแลกเปลี่ยนพูดคุย และระบายความวิตกกังวล รับฟังข้อมูลจากช่องทางที่เชื่อถือได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย และบรรเทาความกังวลในใจได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะประเมินสุขภาพใจตนเองเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ https://mentalhealth.cmu.ac.th ค่ะ หากต้องการนัดหมายหรือว่าตรวจวินิจฉัยรักษาทางสุขภาพจิตก็สามารถที่จะติดต่อพี่พยาบาลนะคะ ได้ที่ห้องตรวจสุขภาพใจ หมายเลขโทรศัพท์โทร 053-944-988 นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะ โดยสามารถที่จะแจ้งชื่อสกุล รหัสนักศึกษา เบอร์ติดต่อ และวันเวลาที่สะดวกผ่านช่องทางเพจ CMU MINDS ค่ะ หรืออีกที่หนึ่งนะคะก็คือโครงการบ้านหลังที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่ CMU MINDS แล้วก็โครงการบ้านหลังที่ 2 ที่เป็นศูนย์ให้บริการปรึกษาเชิงจิตวิทยาสำหรับนักศึกษาทุกคณะแล้วนะคะ ภายในรั้วม่วงมช.แห่งนี้ก็ยังมีที่พักใจตามหน่วยงานต่างๆ ให้แต่ละคนได้เลือกตามความสบายใจอีกด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast